ง่าย
เข่า
เข่า
ปวดขามา
อืม
ได้เที่ยวไปต่าง
ขาทุกคนเลยนะ
เบาลงไหมคะ
เมื่อก่อนถ้านั่งอย่างนี้ต้องพยุงเพื่อน แล้วก็นั่งพื้นไม่ได้นั่งพื้นนี้ไม่ได้
พี่ลองไหมลอง
นี่ยังติด
เข่ามันแตก เข่าแตกนะเนี่ย เอา หายแล้วเดินเลย เป่าทั้งหมดแล้ว เข่าติดหมดแล้ว
จริงเลย
พี่เขางงเลยอาจารย์แป๊บเดียวเอง เช็คได้ค่ะเราไป
จริงครับ
ซ้ำได้
ที่ปวดยังเดินตึงอยู่เลย
แล้วตอนนี้อะคะ
ดีขึ้นนะไม่เป็นไรครับ
ไม่ตึงแล้ว
ครับไม่เป็นไร
แล้วพี่เป็นไง
แปลกไหมคะพี่
ตอนแรกปวด
แล้วพี่อะเป็นไง
เมื่อก่อนพยุง เมื่อก่อนเจ็บเพราะว่าตรงนี้มันชาไง
แปลกไหมพี่ว่าพี่ว่าแปลกนะทำ
ลุกได้เร็วด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
เนี่ยพี่
เมื่อก่อนพยุงอ่ะ
เดินดับ
ขออะไร
เลยปวด
ขออะไรเปล่าอย่างแล้ว
ขอ
ขอเสี่ยงโชคเงินมาแล้ว
หายแล้วทำแป๊บเดียวจะบอกเขาอยู่กับแป๊บเดียวพี่อาจารย์ทำเนี่ยพี่พี่เขาว่า
โดนโกงตังไปครับ
นี่ก็ดีเลย
ผมเจาะมาสองครั้งนะกระดูกทับเส้นประสาท
จ้ะ
ชามันมันเดินไม่ได้
แล้วนี่เป็นไงคะ
ก็
เดี๋ยวพี่ก็เดี๋ยวพี่ก็จะวิ่งละ
พี่จะวิ่งไปแล้วกลับบ้านมาซ้ำ
แต่มันตึงมันตึงนิดหน่อย
ซ้ำเลยเดี๋ยวพี่ก็บอกอาจารย์
แต่ถ้าเมื่อก่อนต้องนั่งพื้นนี้ไม่ได้ครับ
อ๋อ
ภูเขาเนี่ย
เดี๋ยวพี่ลองซิลองทำดูซินั่นคุกเข่าแล้ว
ทำบุญทีละร้อยสองร้อยนะวัดไหนก็ได้นะให้มันครบสักสามพันน่ะมันก็รวยแล้ว
เขาไม่ปวด
ค่อยทำไปเรื่อยๆ
ไม่ปวดแล้ว
ทำไปเรื่อยๆ
จะบอกแล้วเรื่องเนี้ยแป๊บเดียวพี่
มันก็ดวงเปิดแล้วเนาะ
เร็วมากเลย
เมื่อก่อนทำบุญต้องนั่งที่นะไม่ได้นั่งอย่างนี้
นี่ได้แล้วใช่ไหมคะ
เอาให้หมดแล้ว